สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดสหายฟิชชิ่งนะครับกับคลิปรื้อให้รู้ หรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยอย่างกบยางนั่นเอง วันนี้เราอยู่กันกับโครงการดีๆสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับกบยางจากค่าย WEAK FISHING ที เอช นะครับโดยไตแสนอ่างประแสนั่นเองเจ้าตัวนี้มีชื่อว่าเสร็จโจรนะครับมาดูรายละเอียดบนแพ็กเกจกันก่อนนะครับด้านบนก็จะเป็นโลโก้ของทางค่ายนะครับส่วนด้านข้างก็จะเป็นรายละเอียดการติดต่อกับทางแบรนด์นั่นเองบริเวณตรงกลางนะก็จะเป็นรูปหน้าตากวนๆของไตแสนอ่างประแสนั่นแหละนะครับด้านล่างก็จะมีรายละเอียดการติดต่อพร้อมชื่อรุ่นว่าเสร็จโจรนะครับด้านหลังแพ็กเกจไม่มีอะไรครับนี่คือแพ็กเกจโดยรวมของเสร็จโจรครับสัมผัสแรกของกบยางรุ่นเสร็จโจรนะครับตัวนี้ออกแบบเป็นกบยางหนังกลับนะครับรูปร่างหน้าตาก็ออกกวนๆนะครับเป็นเหมือนซอมบี้หรือเปล่าก็บอกไม่ได้นะครับแต่หน้าตากวนๆมากๆเลยนะครับขนาดนะครับสเปค สามจุดห้า เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่ หก กรัมนะครับประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ นะครับเนื้อยางนุ่มมากนะครับองศาเบ็ดเปิดดีมากส่วนในเรื่องของการทดสอบทางกายภาพเนี่ยน้าหนวดทดสอบแล้วเนี่ยก็อาจจะมีบ้างนะครับนี่คือการทดสอบทางกายภาพเท่านั้นก็อาจจะมีติดนิ้วอยู่บ้างสำหรับเกสรเบ็ดนะครับด้านหน้าก็จะมีเกี่ยวกับในเรื่องของจุดการปากฉีกนะครับทำไว้ให้เรียบร้อยสัมผัสแรกนะครับก็มีความเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนนะครับหน้าตากวนๆนะครับของเจ้าเสร็จโจรครับเริ่มเช็คสเปคเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักกันบ้างนะครับสเปคตัวนี้ที่แจ้งไว้เนี่ยขนาด สามจุดห้า เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่ หก กรัมนะครับมาชั่งน้ำหนักพร้อมกันเลยนะครับว่าชั่งจริงได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับชั่งจริงเนี่ยก็ติดบวกนะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่เจ็ด กรัมครับต่อกันที่การทดสอบการลอยน้ำนะครับมาเช็คว่าน้ำหนักที่เซตไว้เนี่ยจะสามารถลอยน้ำหรือว่าจะจมน้ำนะครับ body ก็ถือว่าเป็นตัวที่กำลังพอเหมาะเลยแหละมีความป่องพอสมควรนะครับมาดูกันนะครับว่าจมน้ำหรือเปล่านะครับมันจมน้ำนะครับแต่ว่าจมแบบปิ่มๆเกือบจะลอยแล้วอ่ะนะครับนี่คือการทดสอบครับต่อไปชั่งน้ำหนักแยกองค์ประกอบกันหน่อยนะครับหน้าตากวนๆแบบนี้ body ของเสร็จโจรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง กรัมนะครับต่อไปมาดูชุดห้องเครื่องกันบ้างชุดห้องเครื่องตัวนี้นะครับมาพร้อมใบสปินคู่ใบหลิวคู่นั่นแหละนะครับมาดูน้ำหนักชั่งจริงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับน้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดแปดหนึ่ง กรัมครับมาวิเคราะห์ตัว body กันบ้างนะครับตัวนี้เป็นกบยางหนังกลับนะครับออกแบบมาหน้าตาแบบเหมือนซอมบี้หรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะครับแต่หน้าตากวนๆนะครับเหมือนถูกต่อยตามานะแล้วก็ตาปูดข้างหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะนะฮะแต่ว่าดูแล้วเนี่ยองค์ประกอบโดยรวมก็มีความเป็นเอกลักษณ์น่าสนใจนะครับก็ถือว่าจะเป็นของสะสมอีกหนึ่งอันก็ยังได้เลยนะครับแต่ว่านี่คือกบยางใช้งานจริงมาดูขนาดกันบ้างนะครับขนาดที่แจ้งไว้กับขนาดที่วัดจริงนะครับวัดขนาดจริงวัดได้ สามจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับนี่คือความยาวนะครับต่อไปมาดูความกว้างบริเวณชุดประกอบชุดเบ็ดกันบ้างนะครับตรงนี้วัดได้จริงอยู่ที่ ส องจุดสอง เซนติเมตรนั่นเองนะครับแล้วก็มาดูในเรื่องของความสูงนะครับตัว body บริเวณประกอบชุดเบ็ดกันนะครับวัดได้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนั่นเองนะครับนี่คือสรีระนะครับกว้างยาวสูงของ body เสร็จโจรครับมาต่อกันที่ชุดห้องเครื่องนะครับสำรวจโดยรอบวิธีการประกอบนะครับการเก็บความเรียบร้อยก็ถือว่าทำได้ดีหุ้มท่อหดได้มิดชิดนะครับตัวนี้ด้านหน้าเลือกใช้เป็นลูกหมุนเบอร์หกนะครับเป็นลูกหมุนเบอร์เล็กนะแต่ไม่มั่นใจว่าในอนาคตทางไต่แสนจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะครับเป็นลูกหมุนขนาดใหญ่หรือเปล่าตัวนี้คล้องที่ก้านเบ็ดเบ็ดเป็นเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ นะครับแล้วก็ที่ตัวก้านเบ็ดก็มีวัสดุเพิ่มน้ำหนักนะครับนั่นก็คือตะกั่วฟิวแล้วก็หุ้มด้วยท่อหดนะครับชุดท้ายเลือกใช้เป็น split ring ของที่ก้านเบ็ดแล้วก็ต่อด้วยลูกหมุนชุดท้ายก็เป็นลูกหมุนเบอร์หกขนาดเดียวกับด้านหน้านะครับแล้วก็ split ring อีกครั้งหนึ่งมาพร้อมใบ spin คู่นะครับใบตีน้ำสร้างฟองนะครับแล้วก็ใบหลิวทรงกะโหลกอีกหนึ่งใบนั่นเองนะครับโดยรวมชุดนี้นะก็ถือให้องค์ประกอบมาครบถ้วนเก็บงานได้เรียบร้อยดีครับและนั่นคือรายละเอียดทั้งหมดนะครับสำหรับเจ้าเสร็จโจรจากค่าย WEAK FISHING ที เอช นั่นเองโดยไต่แสนอ่างประแสนะครับทบทวนสเปคอีกครั้งขนาด สามจุดห้า เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ หก ลำนะครับประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ นั่นเองนะครับปัจจุบันมีให้บริการหลากหลายสีสันนะครับก็ลองไปเลือกซื้อกันได้ในร้านค้าสายฟิชชิ่งใน TikTok เองก็มีมาให้บริการแล้วเช่นกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับผิดพลาดประการใดในการบรรยายลงในคลิปขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยแล้วกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้น้าหนวดกับเจ้าเสร็จโจรลาไปก่อนบ๊ายบาย